น้อมนำจำนง ส่งสำเนียง สื่อสาร ส่งเสียงปราศัย ศิลปินของท่าน ลูกหลานคนไทย ขอเอ่ยความในเน้นๆจากหนึ่งประชาชน คนรักชาติ เกินกล่าวและประกาศกึกก้อง ว่าเรารักเมืองไทยเราอยู่ภายในควานทอง ไม่หมายใคร ให้มามองเขม็น คนไทยรักแดนห่วงแผ่นดินคนไทย มีศีลศักดิ์ศรี อย่าคิดมายาม มายามมายีสู้แค่และเป็นผีอะไรไม่เพ่น ไทยใจงามรักความสงบ รักและเคารพเสรี ถึงคราวเรารบแล้วก็ไม่หลบไม่ลีไม่ยอมให้ใครขี่คู่เข็นไทยมีอำนาจ มีศาสนา มีพระราชากู้ชาติ ดิโลกพดิเลกให้ไทยเป็นเอกราชให้ไทยอาหายขาดทุกเข็น พ่อนเรศวรสูงศักดิ์ ทั้งพ่อตากสิน สู้ไม่ให้อาไทยสิ้น รักษา ขอเดชะองค์พระราชา พ่อเปรียบเทวดางงามเด่น เลือดเหล่านักรบ ทุกศพสละ สุดยอดบรรพบุรุษ เหนือกว่าอธานตอนิ่งกว่ายอดมนุษย์ อะไรไม่มี สะดุดโกเด่น จะอยู่ที่ไหนจะใต้จะเหนือเมื่อไทยรวมเลือดเนื้อทั้งนั้น อย่าคิดเปลี่ยนแปลงคิดแบ่งปัน ห้ามมาคิดสั้นหาลำเส้น ประวัติจารึกให้นึกประหลาดอุตสาห์นับญาติต่อแยง ยุคก่อนก็พม่า บุกมาฆ่าพ่อแม่ ยุคนี้มามีขแม่ขเมร นึกเสียดายที่ไทยเอ็นดู เปิดเมืองได้มาอยู่มายัง พอได้อเสรีพอมีกำลังแล้วก็คิดหักหลังไทยเล่นขเมขเมน เล่นหัวมุนมเนรคุณด้ามควาน กลโกงใส่เกียร์ไทยเสียการเสียเขาพระวิหารไปเห็นเห็น ต่อไปจะไม่น้อมจะไม่ยอมคำนับไทยจะไม่ ยอมรับสารโลกอยากได้อะไร เอาคอให้มันไปนรก ขอให้ได้แล้วไปตกเอาวิ่งเต้นจะเป็นเขมรหรือจะเป็นเขมรจะไปเกรงใจแม่มันทำไม อยากให้รัฐบาลช่วยการอธิบายและไม่ใช่ มาถ่ายคอนเทนต์ ผู้นำกัมพูชา ต้องด่าให้ช้ำ เรื่องโกงเขานำพัฒนา ประชาพลอยช้ำ เพราะผู้อนามชั่วช้า ชอกช้ำกัมพูชารู้เช่นชอบยุให้รำชอบตามให้รู้ว่าเติมแต่งให้ตัวถูกต้อง หากเจอสงสัยให้ยังไงต้องส่อง พูดถึงคนทั้งสองเสียเซน โลกที่สดใส คงจะไปไม่สวยเพราะมนุษย์แห่งสวยหุ่นเซน